ด้วยพระเมตตาหลั่งรินไม่สิ้นสาย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย 1 ใน 21 แห่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ที่จัดสร้างในพื้นที่ชนบทห่างไกล เพื่อประชาชนได้เข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในการพัฒนาตลอด 45 ปี ปัจจุบัน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ M2 มีแพทย์เฉพาะทาง 7 สาขา และพัฒนาศักยภาพการให้บริการตามวิสัยทัศน์ เป็นโรงพยาบาลชุมชนศักยภาพสูงที่มีคุณภาพ ไร้รอยต่อ เพื่อชุมชน โดยมีผู้รับบริการประมาณ 700 คนต่อวัน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในทศวรรษที่ 5 ยุทธศาสตร์ที่ 1 ชุมชนมีสุขภาวะ Community Happiness มีการพัฒนาโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมดูแลสุขภาพประชาชน ภายใต้แนวคิด ชุมชนสามหมอสร้างสุข ได้แก่ การจัดตั้งคลินิกหมอครอบครัว 5 แห่ง ครอบคลุมเป้าหมายทุกพื้นที่ในอำเภอนครไทย การพัฒนาการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน และการจัดการ DM Remission ผู้ป่วยเบาหวานที่เข้าร่วมโครงการ 54 ราย ผู้ป่วยลดยาได้ร้อยละ 25.93 สามารถหยุดยาได้ร้อยละ 33.33 การจัดตั้งศูนย์ชีวาภิบาลในโรงพยาบาล เพื่อดูแลผู้สูงอายุ Long Term Care ผู้ป่วยระยะสุดท้าย โดยมีแผนการจัดตั้งสถานชีวาภิบาล และกุฏิชีวาภิบาลในชุมชนต่อไป การเปิดบริการมินิธัญลักษณ์เพื่อเพิ่มการเข้าถึงการบำบัดรักษาผู้ป่วยยาเสพติด โดยการบำบัดแบบผู้ป่วยใน มีการทำกิจกรรมบำบัดในรูปแบบต่างๆ รวมถึงมีการติดตามการบำบัดเพื่อให้สามารถอยู่ในชุมชนได้อย่างมีความสุข สนับสนุนการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบรอบรู้ด้านสุขภาพ ในโรงเรียนนครไทย ซึ่งโรงเรียนได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ ยาเสพติด และความปลอดภัยทางถนน สนับสนุนชุมชนต้นแบบ Healthy City Model เมืองสุขภาพดี วิถีชุมชน คนอายุยืน ที่บ้านนาไก่เขียตำบลนาบัว มีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมดี การจัดการป่าเป็นแหล่งอาหาร ทุกครัวเรือนมีผักปลอดสาร ช่วยเหลือดุจญาติมิตรกับผู้สูงอายุ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ผู้รับบริการมีความสุข Patient Happiness การพัฒนาศักยภาพด้านการบริการดูแลผู้ป่วย ได้แก่ สาขาอายุรกรรม โดยพัฒนาการดูแลผู้ป่วย Fast Track Stroke ทำ CT สแกน ทำให้วินิจฉัยได้รวดเร็วมากขึ้น และมีแผนเปิดให้บริการเป็น Stroke Unit มีการพัฒนาการดูแลกลุ่มผู้ป่วย Fast Track ร่วมกับรพสต.พัฒนาการเปิดหน่วยไตเทียม ให้บริการผู้ป่วยในเขตอำเภอนครไทย และชาติการ สาขากุมารเวชกรรม ให้บริการคลินิกกุมารเวชกรรม บริการงานพัฒนาการเด็กและจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ดำเนินโครงการ Triple P Hero ร่วมกับกรมสุขภาพจิต และโครงการระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ School Health Hero เป็นระบบเสริมสร้างทักษะชีวิต และดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาขาสูติกรรม ให้บริการผู้ป่วยทางสูตินรีเวช ดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยง ให้บริการเจาะน้ำคร่ำ ตรวจประเมินทารกในครรภ์ การผ่าตัดคลอดฉุกเฉิน การผ่าตัดโรคทางสตรี การผ่าตัดมดลูก รังไข่ รวมถึงเปิดให้บริการโรงเรียนพ่อแม่ และคลินิกส่งเสริมการมีบุตร ให้คำปรึกษาเตรียมพร้อมก่อนตั้งครรภ์ สาขาศัลยกรรม ให้บริการทางด้านศัลยกรรมทั่วไป นอกจากนี้ยังมีการบริการส่องกล้อง แกสโตรสโคป และโคโลโนสโคป มีการยกระดับศักยภาพการผ่าตัดผ่านกล้องและพาโลสโคป สาขาออร์โธปิดิก ให้บริการตรวจรักษาผ่าตัดผู้ป่วยที่มีปัญหาทางกระดูกและข้อที่ซับซ้อน โดยนำเครื่องมือฟลูออโรสโคปมาใช้ร่วมกับการผ่าตัด สาขาวิสัญญีบริการระงับความรู้สึกเพื่อการผ่าตัดทั้งแบบ General และ Local Anesthesia ในผู้ป่วยผู้ใหญ่และเด็ก สาขาเวชศาสตร์ครอบครัว ดูแลผู้ป่วยทุกมิติแบบองค์รวม ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยสูงอายุ ผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผู้ป่วย IMC และเยี่ยมบ้านผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนที่ต้องการดูแลจากแพทย์ ด้านทันตกรรมให้บริการรักษาทางทันตกรรมทั่วไป และทันตกรรมเฉพาะทางแม็กซิโลฟาเชียล ให้บริการศัลยกรรมช่องปาก คัดกรองมะเร็งช่องปาก และจัดบริการด้านทันตสุขภาพในทุกกลุ่มอายุ ร่วมกับรพสต.ในเขตอำเภอนครไทย ด้านงานเวชกรรมฟื้นฟู ปัจจุบันมีการให้บริการด้านงานกายภาพบำบัด งานกิจกรรมบำบัด งานกายอุปกรณ์ โรงงานทำขาเทียม ซึ่งให้การบริการทั้งเชิงรับและเชิงรุกในชุมชน บริการคลินิกผู้สูงอายุในกลุ่มเสี่ยงหกล้มและสมองเสื่อม และติดตามดูแลต่อเนื่องที่บ้านและชุมชน การบริการการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ให้บริการแบบ One Stop Service ตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคทั่วไปและจ่ายยาสมุนไพร หัตถการบำบัดรักษาโรค การประคบสมุนไพร อบสมุนไพร และทับหม้อเกลือในหญิงหลังคลอด ยุทธศาสตร์ที่ 3 บุคลากรมีความสุข Personnel Happiness มีการอบรมการพัฒนาด้านจิตปัญญาโดยกระบวนกร พัฒนางานประจำสู่การวิจัย ส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสา การสร้างขวัญกำลังใจ การสร้างความผูกพันด้วยกิจกรรมต่างๆ การเชิดชูบุคลากรดีเด่น ยุทธศาสตร์ที่ 4 โรงพยาบาลแห่งความสุข Hospital Happiness มีการพัฒนาโรงพยาบาลอัจฉริยะ ให้บริการ Smart OPD และ Smart IPD ปรับระบบเวชระเบียนผู้ป่วยในให้เป็น IPD Paperless และ Smart Back Office ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการทรัพยากรและสารสนเทศ พัฒนาการแพทย์ทางไกลโดยใช้ Telemedicine และมีการขับเคลื่อนโรงพยาบาลคุณธรรม ตามอัตลักษณ์ของโรงพยาบาล สุภาพ สามัคคี มีวินัย ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเพื่อความสง่างามสมพระเกียรติ มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ เป็นโรงพยาบาลต้นแบบประหยัดพลังงาน พัฒนาเพิ่มพื้นที่สีเขียว พื้นที่พักคอย ปรับปรุงห้องปลอดฝุ่น รองรับสถานการณ์ PM 5 โครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 72 พรรษา ได้ดำเนินโครงการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ได้แก่ โครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ และลำไส้ตรง ยุพราชเพื่อชุมชน โดยโคโลโนสโคป โครงการฟันเทียมพระราชทาน โครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระสงฆ์ สามเณร ผู้นำทางศาสนา และพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการจัดบริการสำหรับพระสงฆ์อาพาธที่เอื้อต่อพระธรรมวินัย โครงการของขวัญปีใหม่ 2567 พาหมอไปหาประชาชน รวมบริการทั้งสิ้น 20 คลินิก ผู้รับบริการ 4,551 คน โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในการจัดงานในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ผลการดำเนินงานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย ดำเนินกิจกรรมพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมออมขวัญปันสุข กิจกรรมหารายได้สมทบทุนมูลนิธิ และทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ จัดซื้อที่ดินให้กับโรงพยาบาล และพัฒนาระบบบริการของโรงพยาบาล กิจกรรมรวมน้ำใจเสริมพลังช่วยน้ำท่วม มอบของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบภัย โครงการต่อบ้านเติมสุข ทั้งปีที่ 1 และปีที่ 2 ปรับปรุงบ้านผู้พิการและผู้ยากไร้จำนวน 11 หลัง และกำลังดำเนินการโครงการต่อบ้านเติมสุขในปีที่ 3 การสนับสนุนจากคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา สนับสนุนงบประมาณปรับปรุงห้องพิเศษ สนับสนุน mobile app PharmaSafe ในการเรียนรู้การใช้ยาในผู้ป่วย สนับสนุนระบบ AI Retina เพื่อตรวจตาในผู้ป่วยเบาหวาน และ AI Chest X-ray ในการคัดกรองวัณโรคในผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยง พัฒนาบุคลากร อบรมโปรแกรม Power BI ในการจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ ตลอดเส้นทางการพัฒนาที่ผ่านมา บุคลากรของโรงพยาบาล ได้ร่วมกันแก้ปัญหา ร่วมพลัง ร่วมคิด ร่วมพัฒนา สู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยเป็นโรงพยาบาลคุณภาพเพื่อชุมชน สมดังพระราชปณิธาน ทุกคนที่ทำงานให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จะต้องไม่ลืมว่า โรงพยาบาลแห่งนี้กำเนิดขึ้นจากความมุ่งมั่นปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักร ที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนแห่ง ได้รับความเอาใจใส่ รักษาพยาบาลเป็นอย่างดี ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้ โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน
องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว